ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ เลขความฝันของแม่สารคามนะคะ ฝันคักฝันแน่ฝันจำได้ฝันคืนวันพระนะคะ ฝันว่าแม่ตายแล้วนะคะ แม่ตายแล้วแม่ของแม่สารคามเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ปี67เคยมาบอกเลขถูกเป็นประจำนะคะ บอกเป็นโตก็ถูกบอกว่าพาไปออกรถทะเบียนรถก็ออกนะคะ สำหรับงวดนี้หรือปีนี้ปีพ.ศ. 68เพิ่งจะมาเข้าฝันงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ มาคืนวันพระเลยมาบอกให้ลูกไปขายนาไปซื้อเลขนะคะ บอกคักบอกแน่บอกทั้ง3ตัวบนบอกทั้ง2ตัวล่างนะคะ จะเป็นตัวใดที่เพิ่นบอกให้ขายนาไปซื้อนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามงวดวันที่1 เมษายน 2568 นะคะ แม่หวัดดีค่ะ
อ๋อจ้า ฝันแล้วค่ะฝันเมื่อคืนนี่ค่ะแม่มาเขียนเลขให้ค่ะ
แม่ อ๋อฝันคืนวันพระเลยบอกค่ะแม่แม่ที่ว่าเพิ่นตายแล้วมันบ่ค่ะ
ยายนะคะ แม่นจ้ะ แม่นจ้ะที่ว่า67 ปีแม่จ้ะ
เพิ่นบ่ทันไปเกิดบ่แม่
อ่าเพิ่น บ่รู้คือกันจ้ะแต่ว่าฝันเห็นเพิ่นว่าซื้อเอารถขายนาเอารถซื้อเอารถเลขตัวนี้วางสิไหมคะ
ฮะ
เพิ่นเขียนให้ไหมคะ
เพิ่นบอกให้ขายนาไปซื้อพุ่นบ่แม่
คะ
เพิ่นบอกให้ขายนาไปซื้อบ่
เวลาขายนาไปซื้อรถเลขตัวนี้เอาให้แล้วเอาไปซื้อเอาวางสิไหมคะ
แม่ตายแล้วมาบอก
นี่ก็เขียนให้เลยนะคะ
โอ้เขียนให้
ค่ะ มีสามตัวกับสองตัวนี่ค่ะ
ค่ะ
มี603กับ19ค่ะ
603กับ 19
กับ 19ค่ะ
เขียนให้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นค่ะ
ป๊าดเพิ่น คือสิมั่นใจคักเนาะเพิ่นบอกให้ขายฮอดนาไปซื้อ
คนว่าสั่นไหมค่ะ
ปกติตอนเพิ่น
เอาอยากได้ไรขายนาไปซื้อรถนี่เลขตัวนี้ซื้อรถวางสิไหมคะ
ปกติ
แต่ว่า
ตอนเป็นคนเพิ่นเคยเว้าแบบนี้อยู่บ่คะ
บอค่ะ
แสดงว่าเพิ่นมั่นใจแรงเนาะ
บ่เคยบอกค่ะ แต่เพิ่นบอกจำได้เลยไหมค่ะเพิ่นเว้าแบบว่าเอาไปรถเอาไปขายนาซื้อรถเลขตัวนี้วางสิไหมคะ
ให้ <laughs> ให้ขายนาซื้อ
ก็เลยตื่นขึ้นนะคะเพิ่นเว้าสองเที่ยนะคะดีใจนะคะว่าเพิ่นเอาเลขให้เราวันนี้บ่ได้ฝันเห็นเพิ่นโดนเลยจ้ะ
แม่นบ่ฝันโดนแล้วเพิ่นตอนเพิ่นตายอายุ 67แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ โดนแล้วค่ะ ค่ะ
อ๋อตายอายุ67ปี
ค่ะ มีเท่านั้นเหรอคะ
ฝันหน่อยๆเพิ่น
จ้ะ
มานี่เพิ่นอยากได้หยังบ่
ตอนนี้เราว่าคันออกมาก็ตักบาตรให้ซื้อๆก็ได้ ตักบาตรให้แม่ก็ได้
อ๋อ จ้า
อย่าสละเลยเลยเด้อเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็บอกจังซี่ไหมคะ เขียนเลขให้
อืม พ่อ
ตักบาตรให้ธรรมดานะคะ
พ่อยังอยู่บ่ค่ะ
พ่อยังอยู่ค่ะ
อืมแม่แล้วแม่
แต่ว่าแม่ตายไปโดนแล้วจ้ะ
ตายโดนแล้ว ตอนนั้นถ้านนทิยาจำว่าผิดช่วงเพิ่นมาให้เนาะว่าพาไปออกเลขไอ้ออกรถกับทะเบียนรถก็ออกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้อันนี้
<laughs> ค่ะจะว่ารถป้ายแดงนะคะออกทั้งอายุออกทั้งอันรถป้ายแดงนะคะ
แม่น เรางวดนี้เพิ่นมั่นใจบนหรือล่างหรือทั้งสอง
คุณก็บอกว่าเอาทั้งบนเอาทั้งล่างให้แม่วางสิไหมคะ
อืม
อาจจะเป็น3ตัวบนนะคะแล้ว2ตัวล่างก็เป็น1 9สินะคะเราเอาให้ทั้งบนเอาให้ทั้งล่างเด้อเอาไปขายหน้าเสือโหลดวางสิไหมคะ
อืม โอ้ เว้าเป็นตะมัน <laughs> อ๋อ
ค่ะตอนจะบอกตอนนี้ค่ะ
คือสิให้ลูกทุ่มคักอะ
เขาเคยบอกว่าสินะคะ ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
ได้เขียนไว้
เสีย
ค่ะ
จะบ่แปลเลขเด้อค่ะจะบ่ขยายเลขเห็น FC เพิ่นบอกว่านนทิยาชอบขยายเลขเลขน้อยกลายเป็นเลขเยอะ
ค่ะแม่ค่ะ แม่ค่ะ
เศร้าขยายแล้วเด้อ
แม่ค่ะแม่
FC เอ้ยเศร้าตัดให้
แล้วแต่ผู้ได้สิ แล้วแต่ผู้ได้สิตัดให้นะคะแล้วจะตัดเอาเองสินะคะ
แม่น
ก็เลย
แม่ แม่สารคามงวดวันที่1 เมษายน 2568ฝันเป็นเลขความฝันฝันว่าแม่ตายแล้วมาบอกให้ขายนาไปซื้อ
ค่ะ ค่ะ
เลข3ตัวบนกับเลข2ตัวล่าง
โบราณค่ะ
3ตัวบนคือ603 2ตัวล่างคือ19 อายุแม่ตอนเพิ่นเสียอายุ67ปีนนทิยาลงถึกบ่คะแม่
โอ้ค่ะ ดีค่ะจ้า
ส่วนโตแม่แม่เป็นคนฝันนี่แม่มักโตใดหลายกว่าหมู่
มั่ง19ค่ะ
เหตุและผลเป็นหยังคือมัก19
เพราะว่าเกิดวันที่19 เมษายน 2518ครบ50 ปีเดือนหน้านี่ค่ะ
อ๋ออ๋อแม่สารคามครบ50ปีแล้วบ่คะ
แม่ค่ะบ่ค่ะ 19 เมษายนเดือนหน้าค่ะสิครบ50
อืม
ปีเต็มค่ะ
อืม
เลยมัก19 เมษายนค่ะ
อ๋อเกิดเดือนเมษาบ่คะ
ค่ะเกิดเดือนเมษายน 2518ครบ50 ปีวันที่19เดือนเมษายนเดือนหน้าค่ะ
อืมมัก
เลยมักค่ะ
มักส่วนโตมัก19
ค่ะก็มั่นใจตัวนั้นแหละค่ะมั่นใจ19แล้วค่ะ
มันบ่เป็นตะกลับหัวบ่คะ
อัน19แล้วแต่ FC เสียว19 16ก็แล้วแต่สินะจ๊ะเพราะว่ามัก19นะ
มัก19ส่วนโตแม่แม่จะกันเป็น16บ่
ค่ะ ค่ะกันก็ได้ค่ะ
เพราะว่าตามที่นนทิยาเคยเห็นแม่บางเพียแม่บอกเลข
แม่นค่ะ
บางคนบ่ถูกบอกเกี่ยวกับเลข6หรือเลข9บางคนบ่ถูกแต่ว่าแม่สิถูกแม่สิซื้อกลับหัวมันบ่
จ้ะ แม่นแม่กำหัวตลอดค่ะค่ะผู้ใดบ่เอาก็สร้างคือว่าอันมั่นใจว่าเลขหัวกับเลขกบมันคือกันไหมค่ะก็เลย
อ๋อ
ซื้อจังซั่นนะคะ
แล้วแม่ก็สิกัน16แม่นบ่
แม่นค่ะกันแค่16เท่านั้นล่ะค่ะ
กันหางเดียวนี่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบอก19เพื่อมันออก16เนาะ
ค่ะ
ถ้าเลขออกมาเพิ่นก็สิว่าเฮาปึกอีกเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ <laughs> แล้วแต่คนอื่นเอาค่ะ
<laughs> ยายแล้วก็สิมาบอกว่าบอกก็สิซื้อคักซื้อแน่บอกซื้อ19แต่ก็ซื้อแต่19 16คือบ่ซื้อ <laughs> สรุปว่ามีส่ำนี้เนาะแม่สารคามเมื่อ
ค่ะ ค่ะค่ะเท่านั้นล่ะค่ะ แม่นค่ะ
แม่ฝันว่าแม่ตายแล้วมาบอกให้ขายนาไปซื้อเลข 3ตัว603
ค่ะ
2ตัวล่างคือ
กับ 19
19อายุแม่น่ะ67ปีแต่ว่าส่วนตัวแม่แม่จะกัน16นำทั้งหมดทั้งมวลมีส่ำนี้
ค่ะ ค่ะ
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้
ค่ะ
FC สวัสดีแนวทางของแม่สารคามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพอแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามนะคะแม่สารคามนี่ เป็นคนฝันแม่นอีกผู้หนึ่งนะคะเคยเข้าถึง4งวดซ้อนก็เคยมาแล้วนะคะตอนที่เพิ่นเอามาแบ่งปันออกช่องใหม่ๆนะคะ พักหลังกับเขาแน่รุดแน่นะคะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะแต่ว่างวดนี้นะคะงวดนี้ฝันคักฝันแน่ฝันคืนวันพระนะคะ ก็อดที่จะบอกบ่ได้นะคะนนทิยาขอเว้าผ่านคลิปนี้นะคะที่บางท่านบางคนบ่เห็นนนทิยาถ่ายคลิปปูขาวไปไหว้ปูขาวนะคะเห็นและผลติดธุระจำเป็นอย่างยิ่งนะคะจำเป็นหลาย ก็เลยบ่ได้ไป ไหว้ปู่นะคะแต่ว่านนทิยาซื้อของมาแล้วนะคะซื้อพวงมาลัยซื้อผลไม้มาจะไปไหว้พรุ่งนี้นะคะ จะไปไหว้ให้พรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันศุกร์บ่ได้ไปจะไปวัน เสาร์นะคะจะไหว้วันเสาร์ให้นะคะไหว้ปู่ขาวนะคะไหว้คือเก่านะคะ วันพระไหว้บ่ทันนนทิยากับไหว้วันถัดไปนะคะปู่ก็คือสิบ่ว่าลูกหลานนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่สารคามฝันคืนวันพระนะคะฝันคืนวันพระฝันว่าแม่ตายแล้วมาบอกให้ขายนาไปซื้อเลขนะคะบอกทั้ง3ตัว2ตัวนะคะสุดยอดมากนะคะเขาบ่เขามีผู้ใดรู้เด้อค่ะทายทำให้เป็นแนวทางนะคะคำว่าสุดยอดนี่นนทิยาว่าเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างแล้วเพิ่นบ่นำซ้ำบอยขายนะไปซื้อนะคะเลข3ตัวบนคือ603 2ตัวล่างคือ19นะคะอายุแม่ที่ตอนที่เพิ่นตายอายุ67ปีนะคะ แม่สารคามเพิ่นบอกว่าถ้าบอก19นี่เพิ่นจะกัน16นะคะ FC จะกันบ่กัน อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของ FC นะคะอันนี้แม่สารคามเล่าว่าเพิ่นชอบ ชอบกันของเพิ่นแบบนี้นะคะพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาก็เป็น สื่อกลางนะคะ เป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักก็บ่รู้ว่าผู้ใดจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ทุกคลิปเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะนนทิยาก็ขอขอบคุณ FC นะคะ ที่ติดตามเบิ่งคลิปให้ทุกคลิปนะคะ บางคนก็เบิ่งจนจบบ่ได้ข้ามโฆษณาเลยนะคะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ ที่ซอยติดตามซอยเบิ่งคลิปให้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของแม่สารคามนะคะ